หม่อนไหม ไทยเฮา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพับกบ
เฮ้ยพบกับ
รายการหม่อนไหมไทยเฮา
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นักศึกษาและบุคคลทั่วไปนะคะ
ว่ารู้จักหม่อนไหมหรือหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามไหมคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
ขอโทษนะคะไอพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก่อนอื่นนะคะ น้องชื่ออะไรแล้วก็อยู่ปีไหนคะ
ชื่อเบียร์ปีหนึ่งครับ
น้องคนนั้นล่ะคะ
ชื่อเฟรมอยู่ปีหนึ่งเหมือนกัน
มินปีหนึ่งค่ะ
น้องรู้จักหม่อนไหมกันไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
แล้วรู้ไหมคะว่าหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมอยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้ครับ
แล้วน้องคนนี้ล่ะคะ
ไม่รู้จัก
น้องคนนี้ล่ะคะ
ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อ อี คิว ค่ะ อยู่ชั้นปีสอง
น้องรู้จักเอ่อหม่อนไหมไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
แล้วน้องรู้จักหน่วยส่งส่งเสริมหม่อนไหมมหาสารคามไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
พี่อยากถามว่าพวกน้องๆรู้จักหน่วยส่งเสริมเอ่อหม่อนไหมมหาสารคามไหมคะ
เออไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่
ก็รู้จักหม่อนไหมไหมคะ
รู้จักอยู่
ประมาณไหนคะ
ก็ประมาณนี้เป็นว่าเริ่มต้นหรือว่าอายุของมัน ก็เคยเลี้ยงมาอยู่นะหม่อนไหม ตอนที่เป็นเด็กๆตอนสิบห้าสิบหกไปช่วยคุณแม่เขาเลี้ยงอยู่
ขอโทษนะคะ ไอพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ แล้วก็อยู่ปีไหนคะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ อยู่ปีสองค่ะ
น้องค่ะ
ชื่ออ้อนอยู่ปีสองค่ะ
อ่าน้องรู้จักหม่อนไหมกันไหมคะ
หม่อนไหมที่เป็นเส้นสีเหลืองๆหรือเปล่าคะ
รู้จักหม่อนไหมไหมคะ
อันนี้พอรู้จักอยู่ครับ
รู้จักหม่อนไหมไหมคะ
พอรู้จักค่ะ
แล้วพวกน้องอยากรู้จักไหมคะว่าหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมอยู่ที่ไหน
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ค่ะ
อยากทราบครับ
อยากค่ะ
ค่ะ จากที่เราได้ไปสัมภาษณ์นักศึกษา และพ่อค้าแม่ค้าทั่วไปนะคะ ก็ได้พบว่าคนส่วนมากนะคะ ไม่รู้จักหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมของมหาสารคามกันค่ะ
งั้นพวกเราไปทำความรู้จักกับหน่วยส่งเสริมหม่อนไหมจังหวัดมหาสารคามกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ